ใครปักอ่ะ
Let's go, let's go.
นี่นะคะลงไปปุ๊บหยุดเลยจิบงกำลังจะให้ถ่ายเลยฝนเลย
เออต้องหายใจฝนเมื่อกี้ฝนตกจากบ้านเราโอ้โห ดีมากเลยที่แบบให้ฝนตกเราคิดในใจแบบเออดีเว้ย มันจะได้
รุ่นหยุดฝนรุ่นนี้หยุดฝนเบอร์สามสิบเนี่ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
นี่
เอ้
วันไหนไม่ทำนอนไม่หลับท่าเนี้ย
ต้องทำแบบนี้เลย แบงค์แบงค์ you have to ทางเนี้ยถลายอ่ะ
พี่อ้วนสวัสดีครับ
กลับมาอีกคนแล้ว
ถลายเรียกว่าอะไรครับสสลิป
พี่อ้วนสวัสดีครับ
เอ๊ะ
สไลด์สไลด์
สไลด์
สไลด์เหรอ
Hey, you have to slide on the pitch. Slide on the pitch.
เออ
เอาไหมเอา slide on the pitch ไหมแบบทำท่าดีใจอ่ะ
ได้ค่ะพี่เดี๋ยว
เออบอกไม่ทำเด็
เดี๋ยวให้เดี๋ยวจ่ออีกทีเอากล้องลงมาละถ่ายรวมเดี๋ยวจ่ออีกทีมันมีถ่ายเดี่ยว
ไปร่วมทำอะไร
ทั้งทีม
ไปให้พี่ก็ดูก่อน
อ๋อทีมเท่เลย
เอายืนเท่
ใช่
นี่เมคอัพ